นี่แหละครับข้อได้เปรียบของผู้ที่มีอิหยังปลูกไว้ก็คือแม่นจนปานใดมันก็มีสำรองนะครับ แต่ว่าคันบ่จำเป็นก็บ่อยากกู้หรอกครับเพราะว่ามันก็มีแล้วก็ต้องใช้จ่ายอนาคตอยู่ส่ำนี้เงินอนาคตนะครับ มันอยู่ที่หัวบ่ใหญ่ดอกครับประมาณนี้แหละครับก็เป็นตั้งต้นผลปลูกตัวแรกบ่เกิดเลยครับแปลงนี้ มันเป็นจั่งใดบุล่ะครับ ดินมันได้ซุ่มพอฟ้าวหลาย เอ้าพันมันถูกแดดมามันลวกนะครับ เป็นมันซ่อมเกือบเบิดเลย กับแปลงแก้ขัดนั่นแหละครับ แต่ว่าวิธีเก็บอีหลีก็คือเก็บทีละข้อนะครับไม่บ่เสียมันเอ้า เพราะเชื่ออะไรข้องไปครับเพราะรถขุดมันสิมีเปิ้นแหน่เป็นธรรมดาของมันครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆ เฮ็ดไปนะครับ ทีละข้อมันก็เร็วกว่าเก่าแหละครับเพราะมันเกิดที่ต้นอยู่แล้วสามถึงเกิดที่ต้นอยู่แล้ว ที่สำคัญนะครับ มันเสียมันก็เป็นเสียดายนะครับเพราะว่า ปีนี้กว่าจะได้เที่ยนึงนะครับ แต่มันหาเข้ากันได้น้ำเห็นความ มันเกิดไม่พอดีจังซี่แหละครับ มันเป็นของเจ้าของ นี่มันเหงาบ่ใหญ่ปานใดครับ เฮาไล่ทีละข้อมันสิเลยเด้ครับ มันก็บ่เสียของแล้วก็ บ่เมื่อยท้องครับบ่ลายตาพร้อม เฮ็ดเป็นทีมกันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับทีละข้อง คนงานนี่ห้ามเที่ยสองเด็ดขาด เพราะว่ามันสิ บ่ เสมอครับ ก็คือผู้แข็งก็เอาไว้ข้างขอบนอกแม่นบ่ล่ะครับให้หาข้อง ผู้อ่อนก็อยู่ข้างใน ข้างในอีหลีก็เฮาแหละครับถ้ามันมีเจ้าของพาเขาเฮ็ดเด้นี่ ก็คือดึงซ้ายดึงขวาเอา แล้วก็คุมจังหวะเอา นี่แหละครับ แต่ว่านี่คนเดียวก็เฮ็ดทีละข้องคือเก่าแหละครับแต่ใจเปรียว เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเงินเสียเองครับ ถ้าเห็นคือจั่งสิบ่ได้ว่าเสียดอกนะครับ เนี่ยครับคูดแรง คูดให้มันเตะถอยจั่งซี้เลยครับ แต่ว่าจะคูดหลายครับมันน้อยจั่งซี้ถูกแดดจั่งซี้มันลวกเร็วมันน้ำหนักลงเร็ว ก็สิเน้นเฮ็ดกองใหญ่ๆแหน่เพราะว่า ขับรถคนเดียวโยนให้จอดรถมันโดน เฮ้อดูหลายมันก็บ่แล้วเป็นครับ นี่ครับขนาดกองมัน หน่อมัน นี่ครับ ครับ นี่แหละครับ ความจริงนะมันก็บ่ได้เอาไปใช้หนี้ที่เฮ็ดเสียได้เสียสองสามร้อยนี่ครับ เงินก็จะฝากซื้อของ ซื้อน้ำมันนะครับ ให้เซ็นร้านไม้เขาเจ้าต้องกู้มันไปให้เขาเจ้านะครับ แต่ว่า ความจริงเนี่ยมันก็บ่ได้ว่าเอาไปใช้ส่ำนั้นล่ะครับ ความจริงก็คือหม้อหุงข้าวก็ไหม้นำ นั่นแหละครับ ความหมายของคำว่าบ่มีก็สร้างบ่ม้างก็หาก็ต้องหาสำรองไว้จั่งซี้ล่ะครับ เวลามันร้างมามันจะได้มีใช้ต่อไป ผิดพลาดประการใดขออภัยสวัสดีครับ